อ
เอารถไปใส่นะเอารถมาส่งเขาอยู่ไหน
เออกินข้าวกินน้ำยัง
ก็ดี
ก็ดีเขาไปทางไหน
วิ่งเส้นหลักเลยออกออกทางพิษณุโลกอุตรดิตถ์พิษณุโลกนี่แหละ
แต่ว่ารถนี่มันขึ้นรถ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดี
โอเคเนาะ
แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับผม
ครับครับ
ก็แม่ๆอาจจะ
ครับครับ
ดูแล้วก็อาจจะ เหลี่ยมหูเหลี่ยมตาแน่จักหน่อย
เออ มาเด้อแม่สนับสนุนไปเด้อ
นี่ครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ไหนเอาจิเอาเหนียวเสียกันจิ
ว่ายากว่ายากว่ายาก
ว่าไปแล้วก็จะพาไปเด้อ
โจมเขาว่าหลายๆเวียอีพอ
นี่แหละผมเคยผมเคยออกงานอีเวนต์
เออ
เคยเป็นงานอีเวนต์นี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นดอกเพิ่นเคยออกงานอีเวนต์
ครับ แม่แม่ดูว่าควานต้นวะ
ผู้ใดว่าผมมื้อนี้นะ อย่า
พ่อหากินแต่เข่าเนาะ คนจะได้พ่อหากินแต่เข่า สวัสดีทุกท่านนะครับ
คนห้องหากินข้าวบ่ได้กินอยู่คนบ่คนบ่ห้องหาได้กินหรอก
ก็ เดินทางกันครับแม่ๆนะครับ เดินทางกัน นะครับเพราะว่า เอาช้างขึ้นรถก็พอสมควรแล้วครับเพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าวเช้ากันนะครับ ก็แวะข้างทางแล้วครับทานข้าวเช้าแล้วครับผม
มีทางหลังก็ไล่ การไล่ล่ะ อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะพาแม่ๆไปดูพลายน้อยนะครับเพราะว่าผมอยู่ข้างหน้านะครับ
น้ำน้ำ กินเบิดก่อนเด้อ
โอ้ เขาไล่
กินเบิดแล้วครับเลยครับเมื่อเอาผู้ใดกินหลังกันย่าเลย
ห่วย ว่าเป็นตาสั่งเสีย
ไทย
<laughs>
ตำข้าวโพด
โอ้เสียทงเอาแซ่บเลยครับลูกสาวก็ได้
เย็นเถอะวะ
ก็มาทานข้าวด้วยกันนะครับ
กินยังเป็นเดือน
เดี๋ยวพาไปดูพลายน้อยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าลำพูนนะครับลำพูน ก็ทานข้าวเสร็จก็จะเดินทางต่อนะครับน่าจะถึงพรุ่งนี้ครับ นะครับพรุ่งนี้น่าจะถึงสุรินทร์บ้านเรานะครับ พลายน้อยก็กินหญ้ารอบนรถแล้วครับเมื่อคืน นอนหลับกันไหมโอ้หลับดีมากครับเมื่อคืนนะครับ นอนหลับดีมากเลยเมื่อคืนแล้วครับผม เมื่อคืนนอนหลับดีมากเลยครับ นี่นะครับ ช้างก็อยู่บนรถครับ พลายน้อยสุดรอ แป๊บเดียวถึงลำพูนครับผม ถึงลำพูนครับแป๊บเดียวครับ ไม่ดิ้นด้วยนะครับ ยืนกินหญ้าอย่างเดียวไม่ดิ้นเลยนะครับ พลายน้อย กินข้าวนะครับ เติมพลังกันก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าวเช้ากันแต่เช้านะครับผม นำช้างขึ้นรถก็ออกมาเลย นะครับ นี่ครับ มาไลฟ์ให้แม่ๆได้รับชมสักหน่อย สวัสดีทุกท่านนะครับ กับข้าวมาหรือยังน้อง ใครขับรถ อ๋อพี่เขยของควานอ้วนครับขับรถครับผม สวัสดีทุกท่านแล้วครับ ขึ้นยากนะครับแม่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูข้างล่าง ขึ้นไปข้างบนก็จะยากหน่อย ยืนนิ่งมากนะครับไม่กลัวรถไม่กลัวอะไร นะครับ สบายสบาย แล้วก็เราก็จะเดินทางต่อเดี๋ยวทานข้าวกันก่อนนะครับ ว่าจะปีนขึ้นไปรถแล้วก็มัน ขึ้นยากครับแม่แม่ ขึ้นยาก สวัสดีควานรักขึ้นรถง่ายไหมขึ้นรถง่ายครับผม ขึ้นรถง่ายมาก นะครับ ขึ้นง่ายมากแล้วก็ ต่างจาก ตอนมาเอาหนึ่งนะครับ ควานรักถึงพิษณุโลกหกโมง ใช่ไหมคะ ก็ต้องรอดูก่อนครับคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงเนาะ นะครับเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงนะครับเพราะว่าน่าจะไม่ได้จอดอีกแล้วครับน่าจะทานข้าวรอบนี้ก็น่าจะเย็นเลยนะครับ น่าจะช่วงเย็นค่ำอะครับ ไปสมคิดล้มแล้วนะคะโอ้ครับขอแสดงความเสียใจด้วยเด้อ นะครับ เขาเป็นอะไรเนาะครับเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ อ่าช่วงนี้ผมก็จะไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับแม่แม่เพราะว่าอ่า พากันดูช้างด้วยดูรถด้วยเนาะนะครับก็จะไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับก็จะ ช้างนะครับพลายน้อยนะครับผมก็จะเดินทางไปอยู่ที่บ้านช้างตระกูลขุนนะครับแม่แม่ นะครับไปอยู่กับควานรักนะครับผม ก็เดี๋ยวไปฝึกไปหัดกันนะครับ นะครับแล้วก็ ถ้ามีงานนะครับแม่แม่ก็จะได้เห็น พี่น้อยนะครับออกแห่งานนะครับผม เดินทางปลอดภัยครับครับผม อยากจะขึ้นไปอยู่นะครับ เดี๋ยวให้แม่แม่ดู <coughs> นี่ครับอุ้ย เดี๋ยวนะครับ เอออีก ชอบชอบ นี่ครับ อ้าว นี่ พลายน้อย คนที่เฝ้าไอ้เฝ้าพี่น้อยนะครับ ข้างหลังก็จะมีควานต้น ครูอ้วนนะครับควานแหลมนะครับที่เฝ้านะครับควานรักก็อยู่หน้ารถนะครับผม ขอบพระคุณนะที่หยุดรับของให้แม่เมื่อกี้ครับผมค่อยๆไปเหนื่อยก็พักครับผม ก็เวลานำช้างขึ้นรถนะครับแม่ๆนะครับเราก็ต้อง อ่าเซฟนะครับ มีเชือกมีโซ่เป็นธรรมดานะครับผมนะครับ ไม่งั้นเวลาช้างเล่นรถนะครับหรือทำรถนะครับก็จะเป็นอันตรายต่อตัวช้าง ต่อ อ่ารถกับคนขับนะครับแม่ๆ นิ่งมาก ยืนนิ่งมากเลยพ่อผายครับผม ยืนนิ่งมากแล้วก็เป็นช้างที่หน้าสวยมากๆนะครับ หน้าเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเป็นหน้าแดงๆหน้าสวย รอครับ นะครับหูใหญ่ขาใหญ่ แข้งขากำยำดีครับ ใส่ชุดแห่คงจะสง่ามากเลยครับผม เขาขึ้นรถง่ายไหมคะขึ้นรถง่ายครับผม ขึ้นรถง่ายมาก นะครับ ครับแม่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ลงไลฟ์นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า จะไปทานข้าวเนาะ เดี๋ยวพี่ขุนบอกใครมาอีกแล้ว <laughs> ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตทานข้าวนะครับ แม่ๆก็จะได้เดินทางกันต่อนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ แม่ๆทุกท่านนะครับที่ เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับ เอาไว้เจอกันนะครับในไลฟ์หน้านะครับผมไลฟ์นี้สวัสดีครับ